สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับใจซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นจีนนะคะ วี หวยหุ้นจีนนะคะพี่น้องวันที่ยี่สิบพฤษภาคมหกห้านะคะยังไม่ วี ไอ พี นะคะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่สิบเก้าพฤษภาคมก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ สิบเก้าพฤษภานะคะพี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้าแปดและเจ็ดนะคะบนมา ศูนย์ สี่ ศูนย์ล่างหก แปดนะคะพี่น้องเข้าคู่ตัวกลับแปด หก หก แปดนะคะ รอบบ่ายจะให้สามและสองไม่มานะคะพี่น้องบนมาศูนย์ ศูนย์ หกล่างเก้า แปดนะคะมาเข้าแปด ของรอบเช้านะคะแต่ว่าแปด เก้าใจไม่ได้จับให้นะคะพี่น้องคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะมาค่ะมาต่อวันที่ยี่สิบค่ะ วันที่ยี่สิบนะคะพี่น้องคะใจก็จะเอาผลการออกรางวัล วันที่ สิบเก้ามาคำนวณนะคะพี่น้องคะแต่ว่าใจไม่ได้คำนวณสูตรให้ดูนะคะจะเอาตัวเลขเด่นมาเลยนะคะพี่น้อง เด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่เจ็ดและหกนะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะเจ็ดสองค่ะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดห้านะคะ หกนะคะพี่น้องคะหกเจ็ดค่ะ ไปกลับทุกรอบนะคะพี่น้องหกสี่ หกหนึ่ง หกแปด หกศูนย์ แล้วก็หกหกนะคะ ต่อรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะรอบบ่ายนะคะอยู่ที่สองและหนึ่งนะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะสองนะคะเจมักสองเจ็ดค่ะพี่น้อง สองเจ็ดนะคะสองหก สองศูนย์ สองเก้า สองแปด สองห้านะคะ หนึ่งสองสองหนึ่งอยู่ด้านข้างนะคะพี่น้องหนึ่งค่ะหนึ่งสองค่ะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งสี่ หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งแปดนะคะ ค่ะประมาณนี้นะคะพี่น้องสำหรับหวยหุ้นจีนวันที่ยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่เจ็ดและหกนะคะเด่นรอบบ่ายจะให้อยู่ที่สองและหนึ่งนะคะพี่น้องคะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้นะคะถ้าใครไม่ชอบนะคะพี่น้องคะก็จับใหม่ได้เลยนะคะ วันนี้ก็คลิปจะมาเร็วๆนิดนึงนะคะพี่น้องฟังทันหรือเปล่านะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่เจ็ดและหกเด่นรอบบ่ายอยู่ที่สองและหนึ่งนะคะพี่น้องประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะใจขออนุญาตฝากไว้เหมือนเดิมค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ